โหรโสรจาหรือนอสตราดามุสเมืองไทย เตือนตุลาอาถรรพ์ เกิดการขัดแย้งครั้งใหญ่ของประเทศ นำไปสู่อะไรหลายเรื่อง จนนำไปสู่การแตกหัก วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน หกห้า นายโสรจานวลอยู่ โหรชื่อดัง ฉายานอสตราดามุสเมืองไทย ได้เผยคำทำนายถึงเหตุการณ์บ้านเมือง เผยว่า ดวงเมืองไทยว่าจากการดูดวงดาวที่มีอิทธิพล คือดาวมฤตยู และดาวราหู ต่อจากนี้ไปจะเกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้น ทั้งการเมือง เศรษฐกิจ ช่วงเข้าเดือนตุลาคม เรียกว่าตุลาอาถรรพ์ เป็นเพราะมาจากดวงเมืองไทย มีการเคลื่อนไหวของดวงดาวครั้งใหญ่ ซึ่งเป็นดาวใหญ่ๆที่สำคัญ ดาวมฤตยูกับดาวราหู เดินสวนทางกันอยู่ โดยดาวมฤตยูสถิตในราศีเมษ ลัคนาดวงเมืองมานานเกือบเจ็ดปี และเคลื่อนออกไปราศีพฤษภ เมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคม ตอนนี้เดินถอยเข้าราศีเมษ ช่วงเดือนธันวาคม อยู่ตรงนั้นไปอีกระยะสั้นๆ และถอยออกไป เข้าราศีพฤษภภพที่สอง ของดวงเมือง ส่งผลด้านเศรษฐกิจ เงินทองของประเทศถือว่าสำคัญมากๆ ถ้าเงินทองเราแย่ จะแย่ไปอีกหลายปี เพราะดาวมฤตยูจะอยู่ต่อไปอีกเจ็ดปี ช่วงนี้เราจะเริ่มเห็นสภาพเกี่ยวกับด้านเศรษฐกิจของเรา จะหนักกว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เงินตราของเราอ่อนลงไปมาก ควบคุมไม่อยู่ต่อจากนี้ เราจะเสียเปรียบทางการค้ากับต่างประเทศ และหนักกว่าต้มยำกุ้งที่เกิดกับคนกลุ่มเดียว แต่ครั้งนี้จะเป็นโดมิโน คนตกงานจำนวนมาก เกี่ยวกับบริษัทห้างร้านต่างๆ เจอปัญหาปิดกิจการใหญ่ๆหลายแห่ง สำคัญสำคัญ บางแห่งล้มละลาย ทำให้คนตกงานอย่างมาก ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมือง อย่าปล่อยปละละเลย หรือแก้ไขปัญหาไม่จริงจัง มิฉะนั้นจะหนักกว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ คราวนี้เกิดจากดวงบ้านเมือง ถือว่าใหญ่มาก ดาวมฤตยูย้ายเข้ามาพบการเงิน และอยู่ไปเจ็ดปี ถ้าเราทำเล่นไม่จริงจัง แอบแฝงไม่ซื่อตรง อยากให้ทุกคนให้ความสนใจ เรื่องเงินทอง ค่าของเงินบาทให้ดี ระวังจะเพลี่ยงพล้ำ ถ้ามีเหตุการณ์คนตกงาน ปิดกิจการ ภาครัฐต้องพยายามช่วยเหลืออย่าทอดทิ้ง จะตกงานกันเยอะมาก กลายเป็นคนยากจน หากทางการมาช่วยไม่ทัน ทำให้บานปลายต่อเนื่องไปหลายปี ทั้งเศรษฐกิจ ทำอะไรลงทุนร่วมกับต่างประเทศ จะมีปัญหาเหมือนเช่นกัน ทุนต่างประเทศเคลื่อนย้ายจากประเทศเราถือว่าหนัก ไม่เคยเกิดขึ้น ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เกิดกับคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้น ครั้งนี้เหมือนโดมิโน ทางการเมืองต้องดูแลอย่างดี เอาใจใส่จริงๆ นายสุรจักรกล่าวย้ำว่า หลังวันที่ สามสิบ กันยายน จะเกิดเรื่องขึ้นมา มันไม่จบแค่นี้ มีเรื่องใหญ่ๆเกิดขึ้นต่อไป จะเกิดเรื่องขึ้นทันทีหลังจากนั้น ประชาชนต่างก็เกิดความขัดแย้ง วุ่นวาย จะเป็นตุลาอาถรรพ์ ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ การชุมนุมมากมายควบคุมไม่อยู่ ต่างเดือดร้อนจากปัญหาเศรษฐกิจ กลายเป็นฉนวนเกิดความขัดแย้งครั้งใหญ่ของประเทศ นำไปสู่อะไรหลายเรื่อง จนนำไปสู่การแตกหัก ช่วงดาวมฤตยูเดินถอยกลับมา และเดินออกไปอีกครั้ง ประมาณเดือนธันวาคม และขึ้นปีใหม่ เกิดเรื่องอะไรที่รุ่มร้อน เป็นชะตาบ้านเมือง เป็นเหตุการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ไทยอีกครั้ง ย้อนรอย ยี่สิบห้า ปี ลอยตัวค่าเงินบาท จากวิกฤตต้มยำกุ้ง ถึงวิกฤตเงินเฟ้อ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถือเป็นอีกวันที่นักธุรกิจไทยยุคนั้น จดจำไม่เคยลืม เพราะเป็นวันที่รัฐบาลของพลเอกชวลิตยงใจยุทธ และมีนายธนง พิทยะ เป็นนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ประกาศลอยตัวค่าเงินบาท จากที่ก่อนหน้านั้น เงินบาทของไทยใช้อัตราแลกเปลี่ยนคงที่อยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ปฐมบท วิกฤตต้มยำกุ้ง และการประกาศลอยตัวค่าเงินบาท ก็เป็นปฐมบทของวิกฤตต้มยำกุ้ง ที่ลามไปทั่วเอเชีย ท่ามกลางเศรษฐกิจประเทศตลาดเกิดใหม่อ่อนแอ รวมทั้งประเทศไทยที่เกิดฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์ ตกเป็นเป้าการโจมตีค่าเงินบาท นำทีมโดยพ่อมดทางการเงิน จอร์จ โซรอส นำทีมนักลงทุนต่างชาติ เทขายเงินบาท ขณะที่ธนาคารแห่งประเทศไทย ภายใต้การนำของเริงชัยมรกานนท์ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ได้ต่อสู้ปกป้องค่าเงินบาท ด้วยการใช้ทุนสำรองระหว่างประเทศ เข้าซื้อเงินบาท ทำให้เงินทุนสำรองระหว่างประเทศของไทย เหลือเพียง สองพันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ เรียกว่าหมดกระสุนในการปกป้องค่าเงินบาท จึงนำมาสู่การประกาศลอยตัวค่าเงินบาท ในวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ทำให้เงินบาทอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่อง และวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นวันที่เงินบาทอ่อนค่าที่สุดในประวัติศาสตร์ ที่ระดับ ห้าสิบหกจุดหนึ่ง บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ รัฐบาลไทยก็ได้เข้ารับขอความช่วยเหลือจากทางการเงินจาก ไอ เอ็ม เอฟ เพื่อพยุงเศรษฐกิจประเทศไม่ให้ล้มละลาย และการอ่อนค่าลงของเงินบาท กลายเป็นวิกฤตของภาคธุรกิจ โดยเฉพาะบริษัทใหญ่ที่มีการกู้เงินต่างประเทศมาขยายธุรกิจ ทำให้ภาระหนี้ของแต่ละบริษัทเพิ่มมากขึ้นกว่าเท่าตัว